I'm in California where it never rains. You and I were.
พบกับ TMK Biker Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว R3 Naked ไก่กันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของ เอ็ม ที ศูนย์สาม ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อ ชื่อสูงครับ
เฮ้ย
ชื่อมันอาจจะแปลกแหวกแนว
พี่เขาชื่อสูนะครับ ขี่ เอ็ม ที ศูนย์สาม Bumblebee นะครับ ก็มาเริ่มกับของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับ ของแต่งชิ้นแรกเป็นอะไรครับ
ของแต่งชิ้นแรกเป็นกัดแฮนด์เน่าๆ ตอนนี้เหลือข้างเดียวครับเพราะไปแหกมา
<laughs> ยังสุดครับ เอ็ม ที ศูนย์สาม คันนี้ ต่อไปก็จะเป็นอะไรครับ
ไฟตัดหมอก
เจ้าของ ไฟตัดหมอกตัดได้จริงไหมครับ
ตัดได้จริง
หมอกอะตัดได้แต่ตัดใจไม่ไหวเชียบแบบเนี้ย
ตัดไปมองไม่เห็นถนน
เออ
เล่นไปเลย
ต่อไปจะเป็นอะไรครับเจ้าของ
แฮนด์หมอก
ชิ้นที่สามแฮนด์หมอบ สำหรับสายหมอบโดยตรงเลยปะ
โดยตรงเลยนะ
เออ
ต้องหมอบให้สุดนะ
หมอบทีหลังหักใช่ปะเจ้าของ
หักแน่นอน
เฮ้ยจ้าบเกินคันนี้ คันนี้ก็คร่าวๆของแต่งก็ค่อนข้างแพงนะครับ <laughs>
อันนี้ก็ซื้อมา ล้านกว่าบาทนะ ได้มาฟรีนะ
สุด สุด แค่ฝาปิดน้ำมันยังสุดอะครับน้องๆอืม
ส่วนปลายท่อนี่ก็ได้มาฟรีนะ
ชื่ออะไรครับ
เพื่อน อะคาโพวิก
เฮ้ย
สิบสี่นิ้วครับ
คันนี้มีอะไรลงทุนเป็นของตัวเองมั้งครับเนี่ย
มี
<laughs>
มี ชุดท่อฟูครับผม
เฮ้ย
ท่อฟู
Full System
ฟูซิสเต็มคอเท่าไหร่จำไม่ได้นะ
คอสามจุดห้าหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจจำไม่ได้
ไม่แน่ใจ เออ ว่าไป
ที่เหลือก็มี เฟรมแตกๆนะ
ดูสภาพนะครับ ยังสุดนะครับเฟรม เฟรมไปทำอะไรมาครับถึงแตก
โดนชนครับผม พวกชนครับ
เออ เนี่ยขี่แอคเด็กแว้นเยอะเนี่ย โดนเด็กแว้นชนเนี่ยสมน้ำหน้าเนาะ น้องๆเนาะอืม อันนี้ ต่อไปเป็นนะครับ ทะเบียนไหมครับ
ทะเบียนไม่มีครับ <laughs> มีแต่ไม่ใส่ครับผม
โอ้ยยังสุด คันนี้ตำรวจยึดได้เลยนะครับ
ยึดได้เลยเจอนี่อย่าจอดนะ ถ้าเจอจ่าอย่าจอดอย่างเดียว คันนี้ทำมา
เป็นอะไรต่อครับหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
เฮ้ย
รุ่นนี้ทำมารุ่นลมโดยเฉพาะครับ ออกได้ทุกช่อง
ขอฟังเสียงท่อหน่อยครับ เพื่อน้องๆอยากฟังครับ คันนี้ก็จะแบบว่าไฟออกตูดนะครับน้องๆ ลองดูลองดู
ไม่
ไฟออกตูดลองดู
ออกไม่ได้
เอาเหรอ พอ พอพี่เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามพี่โสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเด้งเฟซไว้ให้นะครับน้องๆ ก็พบกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ